สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายงานสถานการณ์น้ำแม่น้ำน่าน ณ บ้านน้ำลัด อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ณ เวลานี้คือ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ น้ำเริ่มไหลแรงขึ้นนะครับ น้ำสีแดงขุ่นนะครับ แล้วก็จะเริ่มมี ซาก ต้นไม้ซากขยะนะครับ เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ บางพื้นที่ก็เริ่ม ท่วม เลือกสวนไร่นาของชาวบ้านแล้วนะครับ นะครับ แต่ยังมีคนตกปลา นะครับพายเรือลำเล็กๆอยู่ตกปลานะครับ นี่คือสถานการณ์จริงสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับ จาก บ้านน้ำลัด ตำบลนาปังอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน มีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด นะครับ ฝนณขณะนี้ก็ยัง มีอากาศที่ครึ้มและฝนก็ปล่อยๆลงมานะครับ ช่วงเช้านี้จะตกหนัก แล้วก็หลายพื้นที่ที่ทางสายเหนือทางปัวทางทุ่งช้าง ทางเชียงกลาง รายงานมา ฝนตกหนัก คาดว่าเย็นๆน้ำมวลน้ำที่จาก อำเภอทางสายเหนือจะมาถึง อำเภอทางสายกลางและอำเภอทางสายใต้ต่อไป นะครับดีเจปอเปียกม่วงใหม่ รายงานจากบ้านน้ำลัดอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที สถานการณ์แม่น้ำน่านครับผมสวัสดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสถานการณ์ น้ำอย่างใกล้ชิดต่อไปครับสวัสดีครับ